รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่จุดบริการประชาชน องค์การบริหารส่วนตำบลหลักชัยในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวนุชนาถ ประทีปธีรนันท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ออกตรวจเยี่ยมจุดให้บริการประชาชนองค์การบริหารส่วนตำบลหลักชัยฝั่งขาเข้าอำเภอลาดบัวหลวง จากนั้นค่ะเดินทางไปจุดบริการณป้อมหน้าป้อมยามตำรวจตำบลเทพมงคลอำเภอบางซ้าย โดยมีปลัดอำเภอเจ้าหน้าที่อปพรจิตอาสาและเจ้าหน้าที่รายงานสถานการณ์ประจำวันโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้มีการให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานประจำจุดตรวจจุดบริการประชาชนให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งและปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดนะคะ แล้วก็มีการเน้นย้ำค่ะ อำนวยความสะดวกการจราจรลดปัญหาการจราจรติดขัด พร้อมมอบเครื่องดื่มเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานค่ะ